นะครับมาฟังนโยบายมาฟังแนวคิดนะครับมาฟังความมุ่งมั่นนะครับของผู้สมัครความตั้งใจในการทำหน้าที่ผู้แทนผมเชื่อว่าพี่น้องจากอำเภอไทยเจริญห้าตำบลและกับพี่น้องอำเภอเลิงนกทาสิบตำบลกลับไปนะครับพี่น้องกสิเรานะครับเราพี่เราน้องขอคะแนนซอยท่านพิกิตศรีชนะนะครับผมว่าพี่น้องนะครับตั้งใจมาจากบ้านนะครับขอความกรุณาพี่น้องครับ ให้พี่น้องนะครับเฝ้ามานั่งนะครับทำความเข้าใจนะครับฟังผู้สมัครนะครับพรรคภูมิใจไทยเบอร์สิบหกท่านพิกิตศรีชนะและกับขุนพลอีสานนะครับพนาท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมท่านโสพลซาลัมและก็เลขาพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านสุภไทย ท่านสุภไทยใจ ไทยสมุทรนะครับเพิ่นกสิใจสมุทรเนาะนะครับเพิ่นกสิมาเว้า นโยบายพรรคนะครับให้พี่น้องได้ฟังเพราะฉะนั้นทางเฮานะครับทางพิธีกรทางนี้มีแนวใดที่เชิญชวนพี่น้องเชิญครับ
ครับพี่น้องที่เคารพครับ ฮักท่านพิกิตบ่ครับ ฮักบ่ ฮักก็คือที่อยู่ไก่แท้ ฮักก็ ครับพี่น้องที่เคารพฮ้อนนี่แมนอยู่แต่ว่ามื้อนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องที่มามื้อนี้มีความฮักมีความจริงใจต่อกัน อากาศสำนีว่าเป็นปัญหาดอกครับพี่น้องที่มาแล้วยางเข้ามาเลยครับ มื้อนี้กันเฉพาะคนมานี่ผมมาเป็นหมื่นเลยเนี่ยนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆครับพี่น้องครับ อ้าวคนเก่งนะครับขยับมาเลยครับเห็นว่ายางเลเลเข้ามาเลยมันนะครับเดี๋ยวเขาจะได้รับทราบเรื่องดีๆนะครับจากทีมงานภูมิใจไทยนะครับ แกนนำคนสำคัญสำคัญร่วมทั้งท่านพิกิตซึ่งเป็นสสขวัญใจพี่น้องเฮานะครับขยับเข้ามาเลยครับพี่น้องที่เคารพครับขยับเข้ามานะครับเดี๋ยวทาง วี ดี อาร์ เนี่ยเขาก็มี เรื่องดีๆที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพี่ของน้องนะครับมาให้พี่น้องได้เห็นถึงนโยบายต่างๆของพรรคภูมิใจไทยเฮานะครับเพราะนั้นพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วครับจังใดมือนี้เฮาก็เป็นคนหัวใจเดียวกันเป็นหัวใจภูมิใจไทยนะครับเป็นที่รักและเคารพของท่านสสพิกิตนะครับอย่าสิไปฮอนครับเขามาโลดครับโอ้ยตบมือนะครับกำลังเลเลเขามาครับผู้อยู่ข้างหน้า นี่ขอเสียงคนภูมิใจไทยนะครับนี่นะครับนั่นเห็นบ่ล่ะเพราะไหลเขามาเลเลเลยครับเขามาครับพี่น้องที่เคารพนะครับใดๆมือนี้เฮาก็ต้องเสียสละเวลาละเวียกละงานเข้ามาแล้วนะครับอยากมาพ่อมาให้กำลังใจกับท่านพิกิตเพราะนั้นมือนี้มาถึงแล้วบ่ต้องไปหลบไปซ่อนบ่ต้องไปอยู่โฮมไม่หรอกครับเดี๋ยวต่อจากนี้มิแต่เย็นกว่านี้นะครับมิแต่เย็นกว่านี้แดดโฮมล่มตกแล้วครับเนี่ยนะครับเห็นบ่ข้างหน้าเนี่ยผู้มีโฮมก็ใส่ได้ประโยชน์ได้ในโฮมภูมิใจไทยนั่น หลายๆเอาไปใส่เบิด สิกันแต่ฝนเตี่ย <laughs> กันแดดมันก็ได้ตัวนะครับ โอ้หุ่นกำลังไหลมากครับพี่น้องที่เคารพเชิญเลยครับเชิญเชิญโอ้ยนะครับพอแต่เอิญปรับไหลเข้ามาเลยนี่คือคนที่มีหัวใจภูมิใจไทยนะครับเข้ามามือนี้มาเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับมาให้การสนับสนุนมาให้กำลังใจกันนะครับมือนี้เฮามีสิ่งดีๆมีข่าวดีๆมีเรื่องดีๆสิบอกกับพี่กับน้องนะครับโดยทีมงานของภูมิใจไทยนะครับบ่ว่าที่เป็นท่านโฆษกพรรคมาแล้วนะครับท่าน สุภชัยใจสมุทรนะครับประธานรัฐมนตรีโสพลสาลัมตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่แล้วและที่สำคัญนะครับมีด้านหน้าวังหนึ่งนี่ไผก็เห็นตัวนะครับคุณต้นตระการเห็นบ่บ้างอ่ะเห็นบ่ครับ รอบอ มักบอ มักสมัยอยู่ไก่แท้ ขั้นมักคนรอเขามาไกลๆ แต่บ่แมนผู้เว้าอยู่นี่ได้ผู้เว้าอยู่นี่แหละปึ๊ดเลย <laughs> โอ้ย ตากแดดหลายนะครับแต่ว่าอันผู้คนพุ่นอันผู้ต้นตะการผู้นั้นรอนะครับรอนะครับสมกับเพิ่นละนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เป็นกำลังสำคัญของพรรคภูมิใจไทยนะครับเดินทางไปพบปะกับพี่กับน้องไปปราศัยกับพี่กับน้องทั่วประเทศไทยนะครับเพราะนั้นต้องเรียนว่าทีมงานภูมิใจไทยเป็นทีมงานใหญ่นะครับเป็นทีมงานใหญ่เฮามีสมาชิกมีพี่น้องอยู่ทั่วประเทศไทย นะครับเฮากล้าประกาศว่าเป็นพรรคการเมืองสำหรับคนอีสานขอเสียงคนอีสานนะครับ นั่นตัวล่ะ ผู้อยู่ไกลๆมันอีสานบ่น้อยที่เนี่ย <laughs> แมนนะครับขยับเข้ามาเลยครับพี่น้องที่เคารพครับเดี๋ยวเขาจะได้เบิ่งวิดีโอต่อไปนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับ พี่น้องเฮาผู้นำเฮานะครับหลายผู้หลายคนมื้อนี้มาให้กำลังใจกับพี่กับน้องมาพบปะกับพี่กับน้องสองอำเภอเฮานะครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยนะครับ คนหัวใจภูมิใจไทยด้านหลังกำลังมานะครับ ครับเป็นพี่เป็นน้องก็สสพิกิตแล้วจะสิได้ลังเล่ยางเข้ามาเลยครับแดดซ้ำนี่พอทอเขาเฮ็ดหน้าดอกน้อนะครับจังใดเขามีความหักความจริงใจความผูกพัน จังใดเขาก็มาแล้วเสียเสียมาล่าแล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณต้องขอขออภัยนะครับว่าที่เป็นบริษัทห้างร้านค้าต่างๆครับมือนี้เสียงอาจสิแห้งไปแน่ส่วนราชการคือกันครับแต่ว่าอยู่ในโหมดของเลือกตั้งเขาก็จำเป็นต้องนำสิ่งดีๆนำนโยบายต่างๆมาบอกกับพี่ปั๊บน้องเพราะนั้นผมเชื่อว่าพ่อค้าแม่ขายญาติพี่น้องส่วนราชการต่างๆในอำเภอเฮาคงสิเข้าใจเหตุผลตัวนี้ดีนะครับก็ขออภัยกันแล้วกันเข้ามาครับขยับเข้ามาทั้งอยู่ไกลๆจะได้เห็นครับเข้ามาจังน้อยที่เจคุณต้นตะการมายืนแถวหนาด้วยนี่นะครับ ครับขอบคุณหลายๆเขาด้านหลังกับมีด้วยครับด้านหลังกับมีนะครับขยับมาโลดครับมาฮอดนะครับจอดรถจอดล่ากันยางมือมาโลดนะครับก็เตรียมเก้าอี้ไว้หลายหลายนี่ครับนี่เวทีกันใหญ่มาตรฐานนะครับ มือนี้เฮาที่ได้รับฟังสิ่งดีๆนะครับโดยเฉพาะ นโยบายของพรรคภูมิใจไทยพรรคที่นำปัญหาความเดือดร้อนแบบติดดินติดดินแบบพี่แบบน้องเฮานะครับมานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาเพราะนั้นมือนี้เดินทางมาแล้วก็ไม่อยากให้เสียโอกาสนะครับมารับทราบสิ่งดีๆนะครับหลากหลายนะครับเพราะว่าจะเป็นท่านโฆษกพรรคท่านสุภชัยใจสมุทรเดินทางมาถึงแล้วครับก็ถือว่า เป็นแกนนำเป็นโฆษกฝีปากเอกของภูมิใจไทยนะครับพระท่านโสพลสารัมร่วมทั้งสุดที่รักของพี่น้องเฮานี่แหละท่านพิกิตนะครับและอีกหลายผู้หลายคนคุณต้นตะการนะครับปฏิมาพบปะกับพี่กับน้องนะครับแดดโฮมล่มตกแล้วขยับมาเลยครับ ครับขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลยนะผู้ใดสิเก่งกว่ากันน้ำวนยืนอยู่ห้องใหม่ให้เนี่ยเอา <laughs> เดี๋ยวสิเค้กเบื้องน้อง ใส่ขอเสียงพี่น้องอำเภอโลงนกท่าหน่อยเร็ว โอ้ยคักเลยคักเลยนะครับมาและเด้อพี่น้องเรื่องนกท่าเฮา ใส่ขอพี่น้องขอเสียงพี่น้องไทยเจริญครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ ครับพี่น้องครับเดินทางมาถึงตอนนี้ผมก็เชื่อว่าแดดซ้ำนี่เพราะเป็นปัญหาเท่าใดนะครับการ สำหรับพี่น้องพ่อเห็นแดดเห็นลมเข้ามาเลยก็ขยับเข้ามานั่งเลยครับเขาจะได้เดินวิดีโอต่อไปนะครับมีเรื่องดีๆมีข่าวข่าวมีเนื้อหาดีๆให้พี่ให้น้องได้ได้ศึกษาได้เขาเรียกว่าได้เบิ้งนะครับได้เบิ้งได้ประกอบการตัดสินใจผมเชื่อว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยเป็นนโยบายที่สนองกับพี่น้องในระดับชาวบ้านชาวบ้านเฮานะครับบ่ได้ตอบสนองผู้ใดผู้อื่นนะครับแต่เป็นปัญหาของพี่น้องเฮาเพราะนั้นน่าสนใจนะครับน่าสนใจเดี๋ยวส้มวิทยาต่อกันแล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเฮาอีหลีนะครับ สำหรับพี่น้องไม่ต้องนั่นเด้อครับตอนนี้ขยับมาเลยเด้อครับขยับเข้ามาเลยนั่นโอ้ยตบมือลังไหลเลยเลยครับข้างหน้าตบมือให้ข้างหลังนะครับ นั่นเห็นบ่เขาให้กำลังใจกันแล้วครับตอนนี้ บ่ต้องยานแดดครับบ่ต้องยาน